กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับผมมาติดตามเรื่องที่ผมได้หารือไว้หลายหลายรอบนะครับเรื่องความจำเป็นเรื่อง น้ำกินน้ำใช้นะครับเรื่องของอ่างห้วยป่าเมี่ยงตำบลห้วยซ้อ อำเภอเชียงของนะครับขอให้กรมชลประทานเร่งออกมาสำรวจออกแบบก่อสร้างด้วยนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยปูบ่องนะครับตำบลแม่เปาอำเภอพญาเมงรายนะครับอันนี้อยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ขอให้ ทาง กระทรวงทรัพย์นะครับช่วยมาปลดล็อกให้หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีสัตว์ให้ล่าแล้วอ่างเก็บน้ำห้วยบงนะครับตำบลไหล่งาวอำเภอเวียงแก่นนะครับพื้นที่เกินห้าสิบไร่ อยู่ในช่วงการทำ ไอ อี อี นะครับก็ให้เร่งดำเนินการหน่อยนะครับ อ่างห้วยป่าแดงตำบลยางหอมอำเภอขุนตาลอยู่ในพื้นที่สปกนะครับกรมชลประทานสปกกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมช่วยบูรณาการมาดูหน่อยครับแล้วก็เอกสารสิทธิ์นะครับ บ้านติดถนนสี่เลนนะครับตำบลยางหอมฝั่งขวานะครับยาวเหยียดเลยครับไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับก็กรมที่ดินช่วยไปออกโฉนดให้เร่งด่วนด้วยนะครับแล้วก็ติดตามการสูบแม่น้ำโขงนะครับขึ้นมาใช้ในเจ็ดตำบลนะครับที่แม่น้ำโขงไหลผ่านนะครับคือตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนตำบลริมโขงอำเภอเชียงของตำบลเวียงเชียงของนะครับตำบลสถานอำเภอเชียงของตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของตำบลไหลงาวอำเภอเวียงแก่นและตำบลม่วงยายอำเภอเวียงแก่น ทั้งเจ็ดตำบลนี้แม่น้ำโขงไหลผ่านถ้าเกิดสูบน้ำโขงขึ้นมาใช้นะครับก็จะทำให้เจ็ดตำบลนี้นะครับอยู่ดีกินดีมีกินมีใช้ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ